Like Nastya.
มันล็อกอะ แล้วพ่อกลับมาก็ได้ หนาวจังเลย อ๋อ นึกออกแล้ว อืม หนาวจริงๆนั่นเนี่ย <gasps> ไม่มีใครอยู่ อืม อืม อืมฮะ ว้าว น่าอยู่นะเนี่ย ฮะ อือฮึ อืม ฮะ Oops ออกมาจากบ้านของฉันเดี๋ยวนี้เลยนะ ฮ่า ออกไปเดี๋ยวนี้เลย หยุดนะ ฮ่า อืม
ลูกรักร้องไห้ทำไมฮะ นั่นอะไรนะ
ถ้ามันร้องหนูเข้าบ้านไม่ได้ พ่อร้องทำไมอ่ะ
นาสยาพ่อบอกแล้วไงว่ากุญแจมันอยู่ใต้พรมนะ
พ่อเอ้ย หนูลืมเองอ่ะจิ๊ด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 เข้าบ้านได้แล้ว
Next video.
อืมฮ่า ว้า Hello. ว้าว
Oh.
<laughs> Uh-oh. Ah. Oh. จูจูจู เข้าเส้นชัยแล้ว เย้ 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 ฮ่า อืม ฮะ ว้าว Hmm.
Hmm. Nice. Aha.
กลับบ้านกัน ว้าว อ่าฮะ มิวสิก ฮะ เอ้ย ฮะ ให้ไหมนะเฮ้ยอา อา อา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  อา ฮะ Next video. ไฟ ไฟ ฮะ ฮะ พ่อคะ ช่วยด้วยค่ะ
เกิดอะไรขึ้นเหรอฮะ <gasps> โอ้ นี่อะไรเนี่ย พ่อจะช่วยลูกเอง รอก่อนนะลูกรักแป๊บหนึ่ง อืม
อ่า ฮ่า
อืม โอ้ไม่นะ
พ่อคะพ่อคะมาเร็วมาเร็ว
โอ้โอ
อ๋อ ป๊อปคอร์น
อืม
อย่าลงไป ว้า
ว้าว
ว ว้า
<gasps> เราทำได้แล้ว
สำเร็จแล้ว
<gasps> อ้า
แล้วเข้าแล้วเข้า
<laughs> โอ้โอ
อืมนี่ไม่ไหวกับลาวาแล้วนะ
Hooray!
อ้า
นาสยาเราทำยังไงดี นาสยา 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 นาสยา
อ่า
ลูกหลับไป
ฮะหนูอ่านเรื่องภูเขาไฟระเบิด Next video. พ่อคะ หนูว่าเราลืมเอาพลั่วมา
อ่าฮะ อู้ อันนี้พลั่ว
ขอบคุณค่ะ
เอื้อเอ่อ
ง่ำง่ำ
<gasps> หยุด หยุดนะมันสกปรกนะนาสยา ลงไปในน้ำไป
โอเค ฮ่าหนาวอ่ะ หนูไม่อยากลงน้ำมันหนาวอ่ะ
งั้นก็เล่นสิ
มันร้อนอ่ะ อืมหิวน้ำจังเลย เย้ อืม
หยุดเดี๋ยวนี้เลยนะนาสยาอย่าทำแบบนั้นดูนี่
อ่าฮะ ของเล่นของหนู
อย่าร้องไห้นะรออยู่ตรงนี้เดี๋ยวพ่อไปเอาอะไรมา
เย้ พ่อเอาไปซ่อนนะแล้วหนูจะหาโอเคไหม
โอเค
หนึ่งสองสาม ห้า หก
โอ้ พร้อมแล้ว โอ้ นี่ต้องใช้เวลามากเลย
พ่อ พ่อ พ่อ
ฮะ
หาไม่เจอสักอันเลยอะ
แหม ง่ายจะตาย
เหนื่อยจังเลย
อยู่ไหนนะ อืม ไม่อยู่ที่นี่เหมือนกัน พ่อเจอแล้ว พ่อเจอแล้ว อ่ะ นี่ เอาไป พ่อเจอของเล่น
พ่อคะ จะเล่นอะไรอีก นี่มันดึกมากแล้วนะคะ กลับบ้านกันเถอะ Next ง่ายง่ายง่ายนะ อ้าว ทาดา อือฮึ
Hmm. เออ อืม อืมอืม
อืม
อืม อืมอืมไม่
เอาอันนี้ละกันค่ะ
อืม โอเค
อ่าฮะ อืม
หืม
อืม โอเค มิวสิก
อู้
ไม่มีอะไรหรอกเดี๋ยวก็ดีขึ้นเอง ถึงเวลาลอกมาร์กแล้วค่ะ
โอเค โอ้ โอ้ อา
เอ๊ะ
โอ้ อา นี่ถูกต้องเหรอ
อืม แค่นี้เองเดี๋ยวแก้ให้ อือฮึ พอกมาร์กอีกรอบนะคะ
ไม่ ไม่เอามาสหน้าแล้ววันนี้
งั้นลองอันนี้ดูไหมล่ะคะ
โอเค หืม อะชิว
อืม
เออ เออ ช่วยด้วย
เอ๊ะโทษค่ะ
โอ้ โอ้ พอแล้ว พอแล้ว ไม่เอาอะไรทั้งนั้นแล้ว ไม่เอาแล้วนะ พอแล้ว
งั้นนวดไหมล่ะคะ
อืม ก็ได้
เชิญนั่งเลยค่ะ
อืม เออ นาสยา ลูกควรเล่นของเล่นที่ปลอดภัยนะ
เย้ เย้ ว้าว พอกหน้าหน่อย บายนะ เออ